เช้านี้ขออนุญาตใช้เวลานิดหนึ่งที่จะพูดเป็นภาษาไทย เพราะว่าจะทำตัวเองเป็นโบรกเกอร์ของพระเจ้า ที่จะแนะนำหุ้นของพระเจ้าดีๆแล้วก็เชิญชวนพี่น้องทั้งหลายมาซื้อหุ้นพระเจ้า หุ้นพระเจ้าอยู่ในโบสถ์เราตั้งเยอะนะแต่พี่น้องอาจจะมองข้ามไป หุ้นอันแรกก็คือทีมฟุตบอลที่นั่งอยู่ข้างหลังเต็มไปหมด ดิฉันเองขอบคุณพระเจ้าจนน้ำตาไหล เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้ส่วนมากเป็นเด็กในชุมชนเด็กที่อยู่รอบบ้านเรา เขามาเรียนฟุตบอลกับคริสตจักรของเราตั้งแต่อายุเขาแปดขวบมีหลายรุ่นมีแปดขวบมีสิบสอง แล้วมีสิบหกใช่ไหม แล้วก็มี ยี่สิบ มีตั้งสี่ห้ารุ่นอยู่ในท่ามกลางพวกเรา แล้วก็รุ่นที่โตที่สุดเวลานี้เป็นผู้ช่วยเราเรียกว่าริ้วล้อ <laughs> เป็นริ้วล้อของครูเสกแล้วก็ช่วยกันที่จะดูทีมฟุตบอลที่เยอะแบบนี้ ไม่รู้ว่าอาจารย์สุวิทย์มาอยู่ในท่ามกลางเราหรือยัง ไม่เป็นไรอาจารย์สุวิทย์ให้ข้อคิดครูเสกว่าถ้าเด็กอายุตั้งแต่แปดขวบเข้ามาอยู่ในพระเจ้าแล้วเราสอนเขาดีๆก็จะเหมือนอย่างที่สุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อหกว่าเขาจะอยู่ในทางของพระเจ้าจนเขาแก่เขาก็จะไม่เพี้ยนไปจากทางนั้น ดูดูตัวอย่างคนนี้เพราะคนนี้อยู่ในโบสถ์ของพระเจ้าเหมือนปึงซีเกกะลง อยู่ในอยู่ในดับอยู่ในเหล้าที่ที่ที่ ที่แม่เขา ดองเอาไว้ จนถึงวันนี้ ความเชื่อไม่ได้เพี้ยนไป การการรับใช้ก็สุดชีวิตตามที่พระองค์ประทานให้ ดิฉันขอบคุณพระเจ้ามากที่ให้เรามีบุคลากรดีๆครูเสกมีริ้วล้อตั้งหลายคนครูเสกยืนขึ้นหน่อยได้ไหม ให้พี่น้องทุกคนหันไปดูเขาหน่อยเขาอ้วนใหญ่ดีเนาะพระเจ้าเลี้ยงเขาดีนะ ริ้วล้อครูเสกมีกี่คนยืนขึ้นหน่อย อ่าเชิญยืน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 ผู้ช่วยผู้ช่วยครูเสก อ่าข้างหน้าเรามีนะคะ อ่าถ้าไม่มีคนเหล่านี้ก็งานก็ไม่ดำเนินนะ แล้ววันนี้ก็จะขอเขาเป็นพิเศษเพราะว่าจริงๆก็มีฉลองคริสต์มาสอยู่ข้างบนขอเขาเป็นพิเศษมาถวายเพลงพิเศษให้พี่น้องรู้ว่าคริสตจักรมีพันธกิจอย่างนี้แล้วทำงานกับชุมชุมชนทำงานกับคนภายนอกนี่คือการประกาศอย่างหนึ่งที่สำคัญมากที่ที่มีบทบาทที่สำคัญมากในคริสตจักรของเราเวลาเราไปแจกใบปลิวไปอะไรอะไรนั่นส่วนหนึ่งแต่คริสตจักรเราอยู่ที่ตรงนี้เราจะมีบทบาทอะไรกับชุมชนที่อยู่ข้างๆบ้านเราเราจะทำประโยชน์อะไรให้กับเขาเราจะนำเด็กของเขามาถึงพระเจ้าได้อย่างไร ถ้าเราได้เด็กของเขาเราก็จะได้ผู้ปกครองเราก็จะได้พ่อแม่ญาติพี่น้องของเขามาแล้วตรงนี้ก็คือการประกาศที่สำคัญมากเชิญ นักร้องทีมฟุตบอลและเขาเร็วๆนี้เขาได้รางวัลมากมายก่อนก่อนนั้นเขามีถ้วยมาเรียงอยู่ตรงนี้แต่เจ้าของเรื่องไม่ได้มาอธิบายวันนี้เด็กๆคนที่ได้รางวัลเหรียญทองเขาห้อยมาด้วยพี่น้องช่วยเบิกตาดูหน่อย เชิญค่ะเชิญเชิญเชิญ ถ้าถ้าลองคิดดูว่าถ้าหนุ่มๆเหล่านี้ เป็นคนดี เรียนหนังสือเก่งมีอนาคตเขาจะเป็นคนสำคัญแค่ไหนในสังคมประเทศชาติชุมชนและคริสตจักรของเรา นี่คือ หุ้นของพระเจ้าที่ยอดเยี่ยมมาก เขาไม่ควรที่จะขายน้ำมาสนับสนุนพันธกิจของเขาแต่พี่น้องควรจะหยิบคนละกำมือแล้วช่วยกันถวายสนับสนุนพันธกิจของพระเจ้าและนี่คือหุ้นของพระเจ้าดิฉันขอเชิญชวนท่านทั้งหลายช่วยซื้อหุ้นพระเจ้านะคะดอกทบต้นจะเต็มๆไม่มีเสียหายเลยเวลาที่ท่านไปพบพระเจ้านี่ท่านจะพบว่าดอกทบต้นเต็มๆเกินความเข้าใจของท่านช่วยกันซื้อหุ้นพระเจ้าหน่อยนะคะ
น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอ แค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักพระเยซู มีเรื่องราวมากมายไม่อาจระบายให้ใครได้รับฟัง เพียงเธออธิษฐานทุกอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ ให้ความรักที่แสนงดงามช่วยเปลี่ยนค่ำคืนให้เป็นเหมือนวันใหม่ เพียงแค่เธอวางใจทุกอย่างฝากไว้กับพระองค์ รู้บ้างไหม ในคืนที่เธอนั้นร้องไห้เขาอยู่ไม่ไกล เธอไม่ได้ทนทุกข์เสียใจอยู่คนเดียว อยากให้รู้ทุกคำเมื่อใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอ แค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอ แค่เพียงเปิด หัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักที่ไม่เหมือนรักของใค ความรักพระเยซู